สวัสดีค่ะ เอ็มทีฟาร์ม ด้วงสาคูด้วงมะพร้าวเชียงรายนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำชุดทดลองเลี้ยงสูตร 2 นะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะที่จะต้องเตรียมนะคะ 1 ก็คือกะละมังเบอร์ 55 นะคะ 2 นะคะ ฝาปิดค่ะหรือกระด้งนะคะ ฝาพลาสติกจะต้องมีการเจาะรูนะคะ เพื่อเป็นการระบายอากาศค่ะ และ 3 ก็คือกล้วยน้ำว้านะคะ หรือว่าผลไม้สุกที่หาได้ง่ายค่ะ เพื่อใช้เป็นอาหารของน้องด้วงนะคะ หลังจากที่ได้รับชุดทดลองเลี้ยงแล้วนะคะ ก็ให้นำพ่อแม่พันธุ์นะคะ เทใส่กะละมัง แล้วก็เอาผลไม้สุกที่หาได้ง่ายใส่ไว้ให้พ่อแม่พันธุ์ ระหว่างที่รอทำค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ แต่ว่ายังคงให้มีอากาศหายใจอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็เอามันมา1ถุงนะคะ แช่น้ำไว้1คืน ประมาณ 8-10 ชั่วโมง หรือว่ามากกว่านะคะ ระหว่างที่แช่น้ำก็ให้มีการเปลี่ยนน้ำ 2-3 ครั้งค่ะ พอครบ 8 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ให้เทน้ำทิ้งค่ะ จากนั้นก็คือเติมน้ำให้พอดีกับหน้ามันที่แช่นะคะ เติมรำอ่อน อาหารหมู แล้วก็ใยมะพร้าวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็แช่อาหารไว้เป็นเวลา 30 นาทีค่ะค่ะ ในระหว่างที่แช่มันไว้ แช่อาหารไว้ 30 นาทีนะคะ ก็ให้เตรียมเปลือกมะพร้าวชิ้นใหญ่นะคะ ที่อยู่ในชุดทดลองนะคะ แช่น้ำไว้ 30 นาทีเช่นกันค่ะ
กดใส่มะพร้าวลงไปหน่อยนึง
ค่ะ เมื่อครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ก็นำเปลือกมะพร้าวที่แช่ไว้นะคะ มาปิดด้านบนของอาหารนะคะ กดลงลึกเข้าไปประมาณครึ่งหนึ่งของเปลือกมะพร้าวค่ะ จากนั้นก็ใส่กล้วยหรือผลไม้สุกนะคะ ลงไปนะคะ เพื่อเป็นอาหารค่ะ แล้วก็ใส่พ่อแม่พันธุ์นะคะ จำนวน 5 คู่ลงไปค่ะ เมื่อใส่พ่อแม่พันธุ์ลงไปแล้วนะคะ ให้ปิดฝาแล้วก็เอาของหนักทับฝาไว้อีกทีนะคะ เพื่อไม่ให้พ่อแม่พันธุ์บินออกได้ วางไว้ในที่ร่ม ไม่มีแดดส่องถึง สามารถวางกับพื้นได้เลยค่ะ
หรือโทรมาทางไลน์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ